วันนี้นั่งกินข้าวเรียบร้อย อาบน้ำเรียบร้อย เพราะว่าขี้แตกตอนเช้า กินข้าวกับผัก อีกแล้วนะครับ กินข้าวจ้ะ กินข้าวเสร็จก็กินนม เค้กต่อเลย นายยิ้มหว่านดิ เดี๋ยวพาไปเที่ยว กระถอบกระติ๊บชอบกินขนมเค้ก ขอบคุณนะคะ ฝากมาให้คนแก่อีกแล้ว จะไปอีกแล้ว ไม่หยุดไม่หย่อน มีสี่ขาก็ไม่ใช้นะ ลงมาแป๊บเดียว ขี้แตกอีกรอบแล้ว
ฮะ
กินมากเกิน ทีหลังใครให้กินอะไรไม่ให้กินแล้ว ให้กินเป็นเวลาแล้ว ไม่ไหว พามาเที่ยวในสวน นี่จำได้ไหม นี่สวนตัวเองงั้น นี่ก้อนป่ายางตัวเองงั้น จำได้ไหม
ไม่ ไม่ได้กันของเรา
นี่ของอ้วนก็ปลูกเรียนแล้ว
เอา
เนี่ย
ของใครของนี้
ของอ้วน นี่ของอ้วน ปลูกเรียนหมดแล้วของอ้วนนั้น นี่คือยอดลำเพ็ง ใช้ยอดอ่อน ลมพัดดี ลมพัดดี นุ่งให้ดีเร็ว อีออกจากสวนแล้ว
ตรงนั้นเลยแบบบ้านเพิ่นนะ
ไม่มีบ้านในนี่ พาบุก ตะลุยโคลน บุกน้ำ
ไอ้ลุงไม่เดียว
ยกขึ้นเร็ว กินน้ำส้มเลยนะ มึกเลย เหมือนปื้อ มึกกันนะ ถึงบ้านแล้วนะ เอาม่อนมา ม่อนเอามา นอนบนนั้นนะ
ไปอาบโมให้กัน
อาบน้ำรอบที่สอง ขี้ใส่ผ้าเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ลูกของเน่นส่วนนั้น ล้านตอนนั้น แหวเอาตังให้กินนม รู้จักมาเน่นส่วนน้องว่าผีอ่ะ น้องว่าผีเด้อน่ะ เน่นส่วน ลูกเน่นส่วน
คือเรียน
เขารับเหมาก่อสร้าง เขาแหวเอาตังมาให้ซื้อนม ไว้ซื้อนม
ไม่ก็ไว้ให้
รู้จักไหมลูกน้องต้นนั้น เน่นส่วนยะ นะ ผีมาเน่นส่วนนั้นผีมา อะไรลูกผีบ้าวเต้น แหวมา มาหลายคนเลวมัน
เอา ลูกคุณเมากัน
เนี่ยมา ลูกเนนส่วนนั่น หลานเติ้ลนั่นลูกเนนส่วนเขาแวะเอามาเยี่ยม
หลายคนในกานะ ลูกมา
เดี๋ยวเอาไว้ให้นะเดี๋ยวฉีกหมดนะ หลานเอา ตังมาให้ซื้อหนม มื้อเที่ยงจัดไป แกงเลียงเหมือนเดิม ผักไข่จานเบอเริ่มเทิม
เชิญคุยค่ะ
แกงเลียงไงใส่ไข่อ่ะถือให้ดีเดี๋ยวหกอย่าแข้ง มา ถือให้ดีฮอกหม้อน้ำในขวด ทำเองหัดทำเองบ้าง เปิดเองเป็นไหม เปิด เองเป็นไหม ไอ้ยาทำเป็นทุกอย่างเอา มึกเลย กระดกกระดกเออ กินต่อ กินข้าวต่อจ้ะ เอาวางเอาหกแล้วยกเอายก
อืม
ทำเองต้องทำเอง
ไหนอ่ะว่ามัน
เออไม่ต้องปิดหรอกฝากินข้าวต่อ กินทีละโคม กินนกก็มาเออเหมือนเด็กกัน กินนกก็ค่อยเช็ดเอา อู้คำใหญ่โต ติ๊บ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวไปส่งนากุล เดี๋ยวไปใส่น้ำมันก่อนนะ น้ำมันหมด วนหน้าบ้าน วนหน้าบ้านพอแล้ว ถึงนากุลแล้วจ้า ลงจ้า อาบน้ำหลายรอบมากวันนี้ เพราะว่าขี้สี่รอบ กินน้ำขิงอีกแล้ว หายกินทุกอย่าง นอนหน้าประตูเหมือนเดิม ทุกวันทุกคืน หลับแล้ว